จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยทางฝั่งทะเลอันดามัน เป็นที่ตั้งของจังหวัดเล็กๆ มีประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิม มีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์มากมาย ที่สำคัญคือพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูลคฤหาสน์กรูเดน ซึ่งครั้งหนึ่งกองทัพญี่ปุ่นเคยใช้เป็นกองบัญชาการในสมัยสงครามโลกมาก่อน พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสตูลคฤหาสน์กรูเดน สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยพระยาภูมินาถภักดี หรือเจ้าเมืองสตูล เพื่อเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ เคยใช้เป็นบ้านพัก และศาลาว่าการเมืองสตูลในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อาคารแห่งนี้เคยใช้เป็นกองบัญชาการของทหารญี่ปุ่นอีกด้วย นอกจากนั้นยังถือเป็นจังหวัดที่มีธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สดชื่น อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขา ที่ราบและป่าชายเลน รายล้อมด้วยหมู่เกาะสวยงามกว่าร้อยเกาะ ไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวมากมาย นอกจากนั้นความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆทางธรรมชาติในหมู่เกาะจังหวัดสตูล ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติตะรุเตา เกาะไก่ เกาะไข่ เกาะหลีเป๊ะ และยังเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Love on Route เส้นทางรักของกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันดาลไทย Inspire by ไทย รายการที่นำเสนอภูมิปัญญาของคนไทย อัตลักษณ์ของชาติ มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสินค้าทางวัฒนธรรม ธุรกิจอุตสาหกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจค่ะ และสำหรับสินค้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นการนำเอาอัตลักษณ์ของท้องถิ่น และต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีอยู่ในจังหวัดสตูล มาต่อยอดและสร้างสรรค์เป็นผลงานดีๆ และผลิตภัณฑ์นี้แหละค่ะ ยังได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย Cultural Product of Thailand ของกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
ก็คือเราได้นำเอาผ้าปาเต๊ะนะคะ ที่คนมุสลิมผู้หญิงนะคะ ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะค่ะ มันมีลวดลายสวยงามนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็เอาภาษานะคะ เป็นภาษาถิ่นใต้ของสตูลนะคะ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นภาษาเด่นๆที่อาจจะไม่ได้ยินจากจังหวัดอื่นนะคะ ลงมาอยู่บนกระเป๋านะคะ เราก็จะมีคำของภาษาถิ่นให้พร้อมกับคำแปลนะคะ ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ด คำ
และสำหรับผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ ทราบมาว่าได้รับรางวัลจากกระทรวงวัฒนธรรมด้วย เราเข้าไปร่วมโครงการของกระทรวงวัฒนธรรมได้อย่างไรคะ
ค่ะก็เป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งอยู่ในสำนักงานวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ได้มีการทำโครงการตัวนี้ขึ้นมา ก็เลยมาคิดว่าเราก็มีความสามารถที่พอจะทำได้ แล้วก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
และสำหรับคุณพี่นะคะที่เป็นผู้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์แบบนี้มีความภาคภูมิใจยังไงคะที่ได้นำเอาอัตลักษณ์ของไทยมาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็ภูมิใจนะคะที่เราสามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์เพื่อจะสื่อถึงเอกลักษณ์ของท้องถิ่นเรานะคะ โดยการใช้ผ้าปาเต๊ะนะคะ เพื่อที่ได้ ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้รู้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ผ้าอะไรนุ่งยังไงนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ที่เป็นภาษาก็จะได้ ทำให้คนทั่วไปได้รู้ว่าภาษาถิ่นเราเป็นยังไงใช้คำว่าอะไรยังไงบ้าง เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ถ้าหากว่ามีใครที่ไปพูดที่ไหน ก็จะรู้ว่าอ๋อนี่คือภาษาสตูลค่ะ ภูมิใจมากค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะ รายการบันดาลไทย Inspire by ไทยหมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเรื่องราวของศูนย์บันดาลไทยและสาระดีๆ เพื่อการสร้างแรงบันดาลใจในการนำต้นทุนทางวัฒนธรรมมาเพิ่มคุณค่าในสังคม และมูลค่าทางเศรษฐกิจนำไปสู่การพัฒนาชุมชน พัฒนาประเทศและสังคมอย่างยั่งยืน สามารถติดตามชมได้เป็นประจำทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาที่นี่ที่ Now ยี่สิบหก ค่ะหรือสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของศูนย์บันดาลไทยสามารถติดต่อไปได้ที่กลุ่มพัฒนาทุนทางวัฒนธรรมกลางกลางสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมโทร ศูนย์ สอง สี่ สอง สอง แปด เก้า ศูนย์ เก้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ